887 แล้วก็ 778 เนี่ย 88778 เนี่ยมี2คนที่ใช้ถูกไหมแล้วเสร็จแล้วคนแรกเนี่ยที่ผมวางให้เนี่ย ผมเนื่องจากผมวางเบอร์กระตุ้นเรื่องดวงเรื่องการเงินไม่ค่อยได้ใช่ไหม ในดวงเขามันเยอะแล้วมันบอกว่ามันเต็มแล้วมันไม่รู้จะแก้จะเพิ่มตรงไหนเดี๋ยวผมเพิ่มลูกค้าให้แล้วกันเขาก็โอเค นะแล้วผมก็เลยวางเลขนี้เข้าไปนะครับ เป็นXX นะ887 7แล้วก็78นะ กลายเป็นว่า พอเขาได้เบอร์ลูกค้าในร้านเขาเยอะมาก เยอะชนิดที่ว่าขายของไม่ทัน ลูกค้าเต็มไปหมดนะ ได้รายได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย กำไรเนี่ย น่าจะเป็นหลักแสน หรือว่าอาจจะมากกว่านะผมบอกเลยว่ามากๆเพราะว่าเขาบอกว่าเขายุ่งมาก เขายุ่งมากจริงๆนะ ตั้งแต่ได้เบอร์นี้ไปอ่ะยุ่งมากจริงๆนะมีแบบมีออเดอร์เข้ามาตลอด แต่พอวันไหนไอ้โทรศัพท์เขาอ่ะไอ้เครื่องนี้ใส่เบอร์นั่นนะ แบบคล้ายๆว่าสัญญาณไม่ดี หรือประมาณว่าเครื่องเริ่มมีปัญหาเรียกว่าเครื่องเริ่มมีปัญหาเนี่ย เครื่องดับหรือสัญญาณมันหายเนี่ย วันนั้นลูกค้าไม่เข้าร้าน วันนั้นลูกค้าไม่เข้าร้านพอจนเขามาเอะใจเขาก็เลยแบบว่าเอาไอ้เบอร์เนี้ย ไปใส่อีกเครื่องนึงก่อนแล้วกัน ไอ้เครื่องที่พอใช้งานได้ที่ว่ามันใช้งานได้ดีอ่ะ ไปเสียบปุ๊บลูกค้าเข้าร้านเลย เขาก็งงนะลูกค้าก็แล้วเสร็จแล้วเขาก็ เทสอีก นะ พอปิดเครื่องวันไหนวันนั้นไม่มีลูกค้าเข้าร้าน วันไหนเปิดเครื่องพอเปิดเครื่องลูกค้าเข้าร้านเลยเขาเลยมาถึงบางอ้อพอถึงวันหนึ่งไอ้เครื่องโทรศัพท์ที่ใส่เบอร์เนี่ยเสีย ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเขาต้องรีบไปซื้อโทรศัพท์เพื่อเอามาใส่เบอร์นี้ ลูกค้าถึงจะเข้าร้าน คำถาม ถ้าเกิดคุณมีเบอร์แบบนี้มีคนมาขอซื้อคุณสักล้านหนึ่งคุณจะซื้อไหมคุณจะขายไหม คุณจะขายไหม ถ้าเกิดไอ้บอกว่า789ได้ว่า มันดีจริงๆมันดียอดสุดยอดจริงๆ ทำไมไอ้คนใช้ปิดเบอร์ไปมันยังรู้สึกเหมือนเดิมล่ะ หรือแบบว่าบางทีขายของก็ไม่ได้ขายได้เยอะจริง แต่เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไง รายที่2เป็นพนักงานเป็นเซลล์นะเป็นเซลล์ ลองวางเบอร์แบบนี้เลย นะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไป เป็นเซลล์ใช่ไหม ยอดทะลุจริงๆอ่ะ2 เดือนเนี่ยเขาทีแรกยอดเขาหน่อย10 ล้าน ปรากฏว่าไม่เกิน2 เดือนยอดทะลุ10 ล้านทั้งที่ว่าเมื่อก่อนทำตั้งหลายเดือนนะกว่าจะเป็น10 ล้านอ่ะ พอ10 ล้านเสร็จ บริษัท ขยายกรอบ นะขึ้นไป20 ล้านอ้าวทะลุอีก40 ล้าน ทะลุอีก ภายใน 2-3 เดือนเท่านั้น ตกลง บางคนเขาใช้789ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย789ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยเนี่ยมีเลขเสียด้วยนะ77มี88ด้วยนะ ทำไมกลายเป็นว่าเบอร์แบบนี้ ใช้งานได้ดีกว่า ใช้ได้ดีกว่า ไอ้เบอร์หลักแสนหลักล้านด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้นี้มันเสริมดวงจริงๆมันเป็นเลขของ เบอร์ที่เสริมดวง ไม่ใช่เป็นเลขที่อุปโลกมาว่าเพื่อเสริมดวง หรือเป็นอุปโลกมาว่า เป็นเบอร์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มโชคให้คุณ แต่พอเอาไปใช้งานจริงก็ใช้ไม่ได้ พอใช้มางานจริงกลายเป็นว่าคนขายรวย คนซื้อ คือไอ้คนที่จะซื้อได้มันก็ต้องรวยถูกไหม ไม่งั้นมันซื้อเบอร์ระดับนั้นไม่ได้ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับก็บางคนก็กู้เงินมาซื้อด้วยซ้ำ เบอร์ที่เขาบอกว่าดีดีตามศาสตร์ทั่วไปอ่ะแต่ก็ไม่ได้ดีจริง นะครับ ดังนั้นก็คือว่าให้คิดดูดีๆคิดดูให้รอบคอบนะว่าไอ้เบอร์ที่บอกว่ามังกรอ่ะ มีคนถ้าเกิดเขามาขายคุณเนี่ย ต้องถามดูว่าเขามีใช้แล้วพอปิดแล้วมันเกิด เรื่องแบบประมาณว่ายอดขายตกหรือเปล่า ปิดแล้วยอดขายตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมเห็นแบบ เอาเบอร์ส่วนตัวออกมาขายนะคะ ออกมาขายนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเบอร์นั้นอาจจะไม่ใช่เป็นเบอร์ที่เสริมเขาจริงๆนะครับ